หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การตลาดและการเงินสำหรับร้านกาแฟ
การกำหนดกลยุทธ์การตลาดธุรกิจร้านกาแฟ
การวิเคราะห์สภาพตลาด Market Analysis แนวโน้มตลาดกาแฟ ตลาดกาแฟในประเทศไทยมีการเติบโตเฉลี่ย 5-10%ต่อปี คนรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z มีพฤติกรรมดื่มกาแฟเป็นแฟชั่นและวิถีชีวิต คาเฟ่กลายเป็นพื้นที่ทำงาน Co-working Space และพื้นที่สังสรรค์ คู่แข่ง Competitor Analysis รายใหญ่ เช่นคาเฟ่ Starbucks Amazon Coffee เน้นสาขาและแบรนด์ รายกลาง เล็ก Specialty Cafe เน้นคุณภาพเมล็ดกาแฟ การคั่ว Specialty Grade รายท้องถิ่น คาเฟ่ชุมชน เน้นบรรยากาศ ความคุ้มค่า ราคาย่อมเยา
การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย นักเรียนนักศึกษา มองหาคาเฟ่ราคาย่อมเยา Wi-Fi ฟรี บรรยากาศดี วัยทำงาน ต้องการกาแฟคุณภาพสูง บริการรวดเร็ว สะดวกซื้อ นักท่องเที่ยว สนใจคาเฟ่ถ่ายรูปสวย บ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น ผู้รักสุขภาพ ต้องการเมนูทางเลือก เช่น กาแฟออร์แกนิก นมพืช น้ำตาลต่ำ
กลยุทธ์การตลาด Marketing Strategy 1. กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ Product Strategy เลือกเมล็ดกาแฟคุณภาพ เช่น อาราบิก้า 100%หรือเบลนด์ที่เป็นเอกลักษณ์ สร้างเมนูซิกเนเจอร์ เช่น ลาเต้ดอกเกลือ โกโก้ผสมกาแฟคั่วพิเศษ เพิ่มเมนูสุขภาพ เช่น กาแฟ cold brew Plant Based Milk Sugar Free บรรจุภัณฑ์รักโลก แก้วกระดาษ หรือแก้วรีไซเคิล ส่วนลดเมื่อพกแก้วมาเอง
2. กลยุทธ์ด้านราคา Price Strategy Penetration Pricing เริ่มต้นราคาย่อมเยาเพื่อดึงลูกค้าใหม่ Value Based Pricing กำหนดราคาตามคุณค่า เช่น Specialty Coffee แก้วละ 100 บวก โปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 1 บัตรสะสมแต้ม ส่วนลดนักเรียนหรือพนักงานออฟฟิศ
3. กลยุทธ์ด้านช่องทางจัดจำหน่าย Place Strategy หน้าร้าน ทำเลที่มีคนพลุกพล่าน เช่น มหาวิทยาลัย ออฟฟิศ แหล่งท่องเที่ยว Delivery สมัครร่วมกับ Grab Food Panda Robinhood Online Store ขายเมล็ดกาแฟคั่วบดหรือ Drip Bags ผ่าน Shopee Lazada
4. กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาด Promotion Strategy Social Media Marketing ใช้ Facebook TikTok IG สร้าง Content Storytelling Influencer Marketing ร่วมมือกับบล็อกเกอร์กาแฟ หรือนักรีวิวร้าน Event Marketing จัดเวิร์กช็อปชงกาแฟ Coffee Tasting Community Marketing ร่วมมือกับฟาร์มกาแฟท้องถิ่น โปรโมทความเป็น local
กลยุทธ์สร้างความแตกต่าง เน้นเอกลักษณ์ของร้าน เช่น คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น คาเฟ่ลอฟต์ คาเฟ่วินเทจ มีเมนูที่หากินไม่ได้ทั่วไป เช่น กาแฟผสมผลไม้พื้นบ้าน ใช้แนวคิด Coffee Experience ให้ลูกค้าได้ทดลองบดหรือดริปเอง ใส่ใจรายละเอียด เช่น เพลงประกอบ กลิ่นในร้าน การตกแต่ง
การกำหนดกลยุทธ์การตลาดธุรกิจร้านกาแฟ
ความสำคัญของการตลาดออนไลน์สำหรับร้านกาแฟ พฤติกรรมผู้บริโภคใช้เวลา 70-80%บนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดีย ลูกค้าตัดสินใจเลือกร้านกาแฟจากรีวิว รูปภาพ และคอนเทนต์ออนไลน์ มากกว่าการโฆษณาแบบดั้งเดิม เป็นช่องทางสร้างการรับรู้แบรนด์ Brand Awareness และการรักษาลูกค้า Customer Retention
เครื่องมือการตลาดออนไลน์หลักที่ควรใช้ 1. เว็บไซต์และ Google Business Profile ลงข้อมูลพื้นฐาน เช่น ที่อยู่ เวลาเปิดปิด เมนู รูปถ่าย ทำ SEO Search Engine Optimization เช่น คำค้นคาเฟ่ใกล้ฉัน ร้านกาแฟบรรยากาศดี ระบบรีวิว Google Reviews มีผลต่อการตัดสินใจสูง 2. Social Media เช่น Facebook Instagram TikTok X Facebook สื่อสารข่าวสาร โปรโมชั่น งานกิจกรรม Instagram เน้นภาพบรรยากาศ กาแฟ สร้าง Mood and Tone TikTok วิดีโอสั้น เช่น วิธีชงกาแฟ บรรยากาศร้าน Music Trend X Twitter สื่อสารกระชับ ตอบสนองไว สร้างกระแส
3. Line Official Account Line OA ใช้ส่งคูปอง โปรโมชั่นสะสมแต้ม ทำ CRM หรือ Customer Relationship Management เชื่อมต่อระบบสั่งกาแฟออนไลน์ Delivery 4. Delivery Platforms เช่น Grab Foodpanda Robinhood เพิ่มยอดขายนอกหน้าร้าน ควรทำเมนูเฉพาะ Delivery เช่น ชุดกาแฟพร้อมขนม ทำโปรโมชั่นร่วมกับแพลตฟอร์ม
กลยุทธ์คอนเทนต์ Content Marketing ภาพถ่ายคุณภาพสูง กาแฟ ขนม มุมถ่ายรูปในร้าน Storytelling เล่าที่มาของเมล็ดกาแฟ เรื่องราวบาริสต้า การออกแบบเมนู User Generated Content หรือ UGC ชวนลูกค้าแท็กหรือรีวิวแลกรับส่วนลด คลิปสั้น รีวิวเมนูใหม่ สาธิตการชง Behind the Scene Seasonal Marketing เมนูพิเศษตามเทศกาล เช่น กาแฟคริสต์มาส กาแฟสงกรานต์
กลยุทธ์การตลาดออนไลน์เชิงรุก Influencer Marketing ร่วมมือกับบล็อกเกอร์รีวิวคาเฟ่ Hashtag แคมเปญ เช่น #CafeHopping ชื่อร้าน Coffee Gamification สะสมแต้มผ่านออนไลน์ หรือแชร์โพสต์ แลกส่วนลด อีเมล Line Marketing ส่งข่าวสารเมนูใหม่ให้ลูกค้าประจำ
การวิเคราะห์ผลลัพธ์ Digital Analytics ใช้ Facebook Insights Instagram Analytics TikTok Analytics เพื่อวัดผล ตัวชี้วัดสำคัญ KPI จำนวนผู้ติดตาม Follower Engagement Like Comment Share Conversion จำนวนคนเข้าร้านหรือสั่งกาแฟออนไลน์ ค่าโฆษณาต่อ Conversion Cost per Conversion
ตัวอย่างแนวทางประชาสัมพันธ์ร้านกาแฟ เปิดตัวเมนูใหม่ ทำวิดีโอสั้นลง TikTok โปรโมทด้วย Facebook Ads แจกคูปองผ่าน Line OA ลูกค้าเข้ามารีวิว Google Business สร้างคอมมูนิตี้ จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปชงกาแฟด้วยตนเอง ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ดึง Engagement
การบริหารต้นทุนและกำไร Cost and Profit Management
การบริหารต้นทุนและกำไรเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจร้านกาแฟหรือร้านอาหาร หากทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตได้ในระยะยาว 1. ความหมายของต้นทุนและกำไร ต้นทุน Cost ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ เช่นวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าเช่าสถานที่ ค่าใช้จ่ายด้านการตลาด กำไร Profit รายได้ทั้งหมดหักด้วยต้นทุน รายได้ลบต้นทุน เท่ากับกำไร
2. ประเภทของต้นทุน 1. ต้นทุนคงที่ Fixed Cost ไม่เปลี่ยนแปลงตามปริมาณการขาย เช่น ค่าเช่าร้าน เงินเดือนพนักงานประจำ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ ค่าน้ำ หรือค่าไฟขั้นต่ำ 2. ต้นทุนผันแปร Variable Cost เปลี่ยนแปลงตามยอดขายหรือการผลิต เช่น เมล็ดกาแฟ
นมสดหรือไซรัป วัตถุดิบอื่น ค่าแก้ว หลอด บรรจุภัณฑ์ ค่าน้ำแข็ง 3. ต้นทุนกึ่งผันแปร Semi Variable Cost ผสมระหว่างคงที่และผันแปร เช่น ค่าไฟฟ้า มีขั้นต่ำแต่ถ้าใช้เยอะจะเพิ่มขึ้น
การคำนวณต้นทุนต่อแก้ว 1. การรู้ต้นทุนต่อหน่วยสำคัญมาก เช่น กาแฟลาเต้ 1 แก้ว เมล็ดกาแฟ 20 บาท นมสด 12 บาท ไซรัป 5 บาท แก้ว ฝา หลอด 6 บาท รวมต้นทุนผันแปรเท่ากับ 43 บาท ถ้าขายที่ 85 บาท ตรงกับกำไรขั้นต้นต่อแก้วเท่ากับ 42 บาท
การควบคุมต้นทุน วัตถุดิบใช้ระบบ First in First out ป้องกันการเสียหาย สต็อกสินค้า ตรวจนับทุกสัปดาห์ ลดของเหลือทิ้ง สูตรมาตรฐาน Standard Recipe ใช้ตวงชั่งตามมาตรฐาน ลดการใช้เกิน สั่งซื้ออย่างมีระบบ เปรียบเทียบราคาจากหลายซัพพลายเออร์ พนักงานฝึกอบรมให้ชงตามสูตร ลดความผิดพลาด
การเพิ่มกำไร เพิ่มยอดขาย Revenue Growth ขยายเมนูใหม่ เช่น เครื่องดื่มพิเศษ เค้ก เบเกอรี่ ทำโปรโมชั่น bundle set กาแฟบวกเค้ก ขายผ่าน Delivery Platform เพิ่มราคาขาย Price Strategy สร้างความแตกต่าง เช่น Specialty Coffee Latte Art ใช้บรรจุภัณฑ์พรีเมียม ลดต้นทุน Cost Reduction ซื้อวัตถุดิบจำนวนมากได้ราคาส่ง ใช้แก้ว refill ลดค่าใช้จ่าย บริหารไฟฟ้า น้ำแข็ง อย่างประหยัด
การวิเคราะห์กำไร Profitability Analysis Gross Profit Margin GPM ยอดขาย ลบต้นทุนผันแปร คูณด้วย 100 Net Profit Margin NPM กำไรสุทธิ คูณด้วย 100 Return on Investment ROI กำไรสุทธิ คูณด้วยเงินลงทุน คูณด้วย 100
ปัญหาที่พบบ่อย ในการบริหารต้นทุนร้านกาแฟ ไม่รู้ต้นทุนต่อแก้วที่แท้จริง วัตถุดิบเหลือทิ้งสูง โปรโมชั่นมากเกินไปทำให้กำไรลด ราคาขายไม่สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมาย ขาดการควบคุมสต็อก
แนวทางพัฒนาการบริหารกำไร ใช้โปรแกรม POS/ บัญชีในการบันทึกยอดขายและต้นทุน ทำรายงานรายวัน รายสัปดาห์ เพื่อติดตามกำไรขั้นต้น ตั้ง KPI เช่น ต้นทุนวัตถุดิบไม่เกิน 35% ของยอดขาย วิเคราะห์เมนูขายดีและเมนูขายไม่ออก ตัดหรือปรับสูตร
แล้วเจอกันในหน่วยที่ 5